Okay.
ทุกคน วันนี้เรามีอะไรมาบอก
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์เลย มาให้บริการพี่น้องเกษตรกรในโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ชาวอำเภอผาขาวครับ วันนี้เรามีอะไรมาให้บริการพี่น้องเกษตรกรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ
ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์เลย มีบริการท่อนพันธุ์พืชอาหารสัตว์ ได้แก่ท่อนพันธุ์หญ้าแพงโกล่า หญ้าเนเปียปากช่อง 1 และแหนเกล็ดทอง แก่เกษตรกรในการนำไปปลูกสร้างแปลงพืชอาหารสัตว์ เพื่อใช้เป็นอาหารสัตว์คุณภาพดีสำหรับการใช้เลี้ยงสัตว์ต่อไป อีกทั้งยังสร้างการรับรู้ให้เกษตรกรที่มารับบริการพันธุ์พืชอาหารสัตว์ โดยเน้นให้เกษตรกรเข้ามามีส่วนร่วมในการสะท้อนความต้องการ ทั้งชนิดพันธุ์ ปริมาณ และความต้องการรับบริการด้านอื่นๆ ของสำนักพัฒนาอาหารสัตว์